ตั้งแต่วันแรกนะครับผมเนี่ยเป็นคนไข้ราชทัณฑ์ผมรู้ศักยภาพใหญ่กว่าโรงพยาบาลระดับจังหวัดวันนี้ก็ขยายใหญ่กำลังก่อสร้างจะไม่ได้แตกต่างจากโรงพยาบาลตำรวจเลย
อืม
นะครับโรงพยาบาลขนาด500เตียงอุปกรณ์นี่ทันสมัยบางแผนกเนี่ยทันสมัยกว่าโรงพยาบาลเอกชนกันเสียด้วยซ้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคนที่ติดคุกเนี่ยนอนไม่หลับกินไม่ได้ถ่ายไม่ออกนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะความดันขึ้นเนี่ย หรือความดันลดเป็นเรื่องปกติทั้งนั้นนะ
อืม
เพราะว่ามันผิดที่ผิดทางจินตนาการครั้งแรก
อืม
ในคุกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
เกิดความเครียดได้
นะครับมันธรรมดาเลยเป็นโรคปกติวิสัย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าต้องเครียด
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อโรงพยาบาล ราชทัณฑ์ห่างจากจุดที่คุณทักษิณนอนเนี่ยซึ่งไม่แน่ใจว่าไปถึงจุดนั้นจริงหรือไม่นะ
อืม
ที่ผมพยายามท้าราชทัณฑ์ ว่าเนี่ยนะครับกระทรวงยุติธรรมทำไมไม่เอาภาพตั้งแต่คุณทักษิณเข้าตั้งแต่ประตูแรก
อืม
เพราะเนี่ยนะครับการติดคุกก็ต้องนับประตูสอง คนก็สงสัยว่านะครับพอเข้าประตูแรกมันมีบันไดนะครับทางขวามือขึ้นห้องผู้บัญชาการ นะครับถ้าเข้าไปในแดนนะครับประตูเตี้ยๆจะต้องเข้าไปและก็มีพิธีการนะครับถ่ายรูปซักประวัติเบื้องต้น
อืม
นะครับและจึงไปที่อาคารที่แดน7ซึ่งจะอยู่ใกล้ตรงนั้น
ถ้าอยู่ในจุดของการซักประวัติเบื้องต้นตรงนั้นก็น่าจะเห็นภาพได้
มีการบันทึกภาพหมด
อืม
นะครับและกล้องทีวีวงจรปิดตั้งแต่เข้าวินาทีแรก แม้กระทั่งตอนอาการป่วยเอา
ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเบื้องต้นนะครับเบื้องต้นจะทำ
คิดว่าคุณทักษิณได้ทำไหมคะ
ก็ถ้าเขาทำเขาต้องมาต่อสู้ไงตั้งแต่ภาพเข้าวินาทีแรก
อ่า
ทุกจุดเนี่ยนะครับที่ผมบอกมีกล้องหมด
อืม
ผมนี่เข้าห้าครั้งชี้ได้หมด
ค่ะ
แม้กระทั่งห้องที่คุณทักษิณนอน ต้องไม่ลืมว่าผมนอนมาก่อน นะครับแล้วก็รีโนเวทนะครับเพื่อรับคุณทักษิณในเวลาต่อมา
อืม
เราเป็นคู่กันนะ <laughs> บางอย่างนี่ก็ใช้ร่วมกันอยู่นะ
แม่นะ
เนี่ยแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าศาลเห็นว่าเนี่ยนะครับเป็นกระบวนการ ช่วยเหลือให้คุณทักษิณไม่ได้รับโทษทางอาญาเนี่ยทีนี้งามไส้เลยตั้งแต่ละเมิดอำนาจศาล
อืม
นะครับร่วมกันในการกระทำความผิดพวกเจ้าหน้าที่ใน157คุณทักษิณก็149ตัวการให้การสนับสนุน
อืม
โอเค
เรื่องมันยาวเลย
แต่ถ้ามาจุดนี้
แต่อันนี้ให้แฟร์นะพี่อันนี้ให้แฟร์
เอานี่แฟร์ว่าตามเนื้อผ้าเลยคุณทอมว่า
ไม่แฟร์
มาฝั่งคุณทอมมั่งฝั่งคุณทอมมั่ง
ตาม ทอมว่าตามสบาย
เราลองพูดเรื่องกฎหมายก่อน
อืม
พี่ขอถามพี่แล้วกัน
นะ
ตกลงโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับคุณทักษิณนะเวลาเอานักโทษอยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยเขานับว่าเป็นเรือนจำไหม
เอาเนี่ยผมตอบไป คือหลายกรณีเอา นะครับผมเองก็เคยเห็นว่าเขาส่วนใหญ่เขาไปกลับพักอย่างมากคืนสองคืนแต่ว่าไม่ได้คุมขังตลอดคำพิพากษา
ไม่เถียงอะความหมายคือว่าเขาก็นับว่า
วันนั้น
โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะเป็นวันเดียวหรือ6
วัน
เดือนเนี่ยก็เป็นสถานที่ของเรือนจำได้ถ้าคนเรือนจำพาไป
คือ
ใช่ใช่ใช่
โดยหลักก็เป็นอย่างนั้น
ใช่
ก็อย่างเอาหลักก่อนเอาหลักก่อนนะ
แต่ทีนี้เอา หลักนั้นมันต้องตรงกับข้อเท็จจริงเหมือนกัน
ไม่อย่าพี่นี่
จากกรณีนี้เนี่ยมีใบเสร็จที่ต้องจ่ายทุกสัปดาห์นี่26 ใบมีแต่ค่าห้องค่าอาหาร
ไม่เถียง
ค่ากายภาพบำบัด ค่ายาเนี่ยเทียบเท่ากับพาราเซตามอลน่ะ
อืม
ไม่เถียง ความหมายของผมก็คือว่าตกลงเรารับแล้วนะ
อ่า
ว่าโรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อ่า
นับเทียบเท่ากับเรือนจำได้อันนี้รับนะ
อืม
การที่คุณทักษิณไปอยู่ที่นั่นน่ะไอ้เรื่องบินใบเสร็จเนี่ยผมไม่เถียงเลยอะ
อ่า
คนที่ผิดเราต้องกลับมาคนที่ผิด
อ่า
คุณทักษิณเขาไม่มีสิทธิ์นี่ถ้าตามกฎหมายนะ
นี่เราเชื่ออย่างนั้นจริงเหรอ
ไม่ มันไม่อยู่กับเชื่อหรือไม่เชื่อ
ไม่ผมนี่เลย
มัน fact หรือไม่ fact อะ
อาจจะ
มัน fact หรือไม่ fact
อืม
fact ก็คือว่าคุณทักษิณเป็นนักโทษไหม
เป็น
เป็น
อ่ะหนูตอบ
แล้วก็ได้ไปเรือนจำไหม
ไป
แล้วเรือนจำได้ส่งไปโรงพยาบาลตำรวจไหม
อ่า
นี่คือ fact หมดเลย
ส่งไป อืม
แล้วหมอเนี่ยวินิจฉัยผิดไหม
ผิด
ถูกต้อง คุณทักษิณในระบบ4อันเนี่ยเขามีสิทธิ์เถียงตรงไหนอ่ะ
อืม
เขาจะไปบอกคือ ไอเราเชื่อ
คือณวันนั้นนะอาจจะเป็นไปได้ที่คนที่พยายามดูแลตรงนี้ หมอที่มาช่วยนี้แต่เขาไม่รู้ว่าจะส่งผลยังไง
เอาใจ ไม่พี่ต้องบอกอ่ะ
ในอนาคตหรือเปล่า
ผมต้องให้คนไทยแบ่งไง
เขาจบอาชญาวิทยานะคุณทักษิณนะ
ไม่ ผมไม่เถียง
การเอาใจหรือว่าทำตามคำสั่งคะพี่ทอม
ไม่เอาใหม่ดิ อยากให้คนไทยฟังนี่ดี เราต้องแบ่งให้ถูก คุณทักษิณ
เขาใส่ซื่อขนาดนั้นเหรอ
เรารู้จักกันยังไง
<laughs>
พี่กฎหมายมัน
เอาใจเปล่าพี่
คือกฎหมายอะกฎหมายก็คือว่า
คุณจตุพร
คุณวันนี้ที่เรามาเถียงกันเนี่ยคุณทักษิณควรจะกลับอยู่ในคุกหรือเปล่า
อืม
ถ้าตามกฎหมายนะผมหาจุดที่ศาลตัดสิน ว่าคุณทักษิณกลับไปไม่ได้ไงเพราะทุกอย่างมันเป็นถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียก assumption ทางนั้นนะว่าคุณทักษิณไปสั่งคุณทักษิณเป็นอย่างนี้ตามกฎก็คือว่าเขาได้มาใช้คดีแล้ว
อืม
เขาดันไปถูกขังที่โรงพยาบาลตำรวจของพี่จตุพรเนี่ยแท้ศาลก็จะเถียงขึ้นมาบอกว่าเพราะยังใช้ไม่ครบ
อืม
งั้นคนละเรื่อง
อืม
ไอ้คุณทักษิณเนี่ยทางคุณทักษิณจะไปได้พิเศษพิเศษอะไรเปล่าเนี่ยอันนี้เราก็รู้กันดีเราก็รู้จักนิสัยท่านทั้งคู่เป็นไปได้
อืม
แต่ศาลตัดสินคำว่าเป็นไปได้ไม่ได้ไง
อืม
ต้องตัดสินบนแฟกต์
อืม
งั้นคนที่เราควรจะเล่นงานอยากให้พี่เนี่ยกับผมนะกับทุกคนเลย
ค่ะ
เล่นงานคนให้ถูกต้อง เราต้องไปเล่นงานหมอผมว่านะหมอแพทยสภาเนี่ยให้พักกี่เดือนนะ
3 เดือนกับ6 เดือน
น้อยไป
ไม่แต่ว่าไอ้โทษหลังจากนั้นเนี่ยนะครับคืองานวินัยตั้งแต่เนี่ยนะครับภาคทัณฑ์ปลดออกไล่ออกไล่ให้ออก
เข้าคุกพี่
นะครับแล้วก็พอมาถึงปปชไอ้157ยังไงก็ติดคุกอยู่แล้ว
เข้าคุก ผมว่านะถ้าเรื่องนี้จะให้ประเทศไทยเดินหน้านะ ต้องรู้เลยว่าใครที่เป็นขี้ข้าคนที่มีอำนาจ ใครที่เป็นขี้ข้าคนที่มีเงินใครที่เป็นคนที่เป็นขี้ข้ากับคนที่จะให้ตำแหน่งคุณเพิ่มขึ้นได้นะ เราจะจัดการคุณ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ไอคนที่ไปสั่งเนี่ยสมมติไปเขาสั่งนะ รู้ว่ามีไอ้พวก หมาหมาพวกนี้เต็มป่าไปหมดเลยนะเต็มบ้านไปหมดเลยเนี่ยเขาก็จะมีนิสัยที่สั่งตลอด มันต้องหยุดตรงที่ต้องหยุดคือต้องไม่ให้คนที่อำนวยให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เนี่ยโดน แต่จะไปบอกว่าคุณทักษิณโดนเนี่ยมันไม่ได้เพราะกฎหมายมันไม่อำนวย